ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนวันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วนี่ถนนหนทางมา ขึ้นรถไปแล้ว ไป บอกวายบอ อันนี้ทาง ภูเขาค่ะ ไป ว่าทำคลิปกลับบ้าน บ้านหลังนี้สวยจัง ค่ะดูโอ้ผักเพิก ปลูกผักค่ะ อันนี้ภูเขาอันนี้บ้าน พี่ชายหมอแอล นี่นี่บ้านบ้านนันตาลที่ขายนะ บ้านพี่ชายหมอแอลนี่บ้านหมอแอลเนี่ย นี่ตรงเนี้ยนี่นี่ นี่นะคะบ้านหมอแอลค่ะ เขาค่ะ คลิปเลาะเลาะบ้านกลับค่ะ อืม สภาพ อันนี้รู้สึกเหมือนบ้านป้าดา บ้านญาติเรา บ้านแม่ผู้ใหญ่โอ้โหบ้านแม่ผู้ใหญ่ บ้านป๊อบ บ้านตูมนะคะเนี่ยบ้าน บ้านกกตูม แต่บ้านหลังใหญ่ๆ ผู้ใหญ่อ้วนเหรอ บ้านเป็นที่ใส่ ทางนี้วิวสวยนะคะ วิวสวยมากเลย ภูเขา ภูเขาก็จะกั้นทางหน้า ว่าไป นี่บ้าน บ้านบักดำนะนะนะ บ้านนายกอก ปลูกผัก ปลูกผักปลูกหมี่ค่ะแถวบ้านกกตูมก็ปลูกผักปลูกหมี่นะคะ เขาก็ขยันค่ะ ขยันอันนี้สวนหวายของเขา เคยมาตัดอยู่ นี่ก็บ้านครูดึง อันนี้ก็บ้านครูเดช อยู่บ้านไหมเนาะ เดชอยู่บ้านเนี่ย เขาจะปลูกไว้กินนะทางนี้นะ เขาไม่ต้องไปตัด เราเขาไม่ต้องไปตัดไว้หวาย ไม่ไป อืม วิวทัศน์สวยค่ะ ได้ใบคนขายก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่เฮ้ย อืมกินก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยว บ้านคนรวย แต่บ้านคนรวยรวย อืม บ้านคนรวย บ้านยายหนองอยู่ไหนวะ อันนี้อันนี้อยู่ไหนเลยแล้ว อ๋อ บ้านรวยรวย บ้านเขาหลังใหญ่ ไอ้เต้าเฮ็ดหยัง วัดนี่วัด ก็ลงแล้วบ้านนี้ อันนี้ก็ข้ามสะพานห้วยกระสะ ข้ามสะพานสะพานห้วยกระสะ นี่ค่ะห้วยกระสะ สะพานนี้ห้วยกระสะ อันนี้โฮมสเตย์คุณติค่ะนี่โฮมสเตย์คุณติ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าไม่เห็นมีรถเก๋งเนี่ย เขาไม่อยู่เข้าไปก็กลัวหมาเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ค่ะนี่โฮมสเตย์คุณตินะคะ อ่า ใกล้จะถึงโรงเรียนกกตูมแล้ว นี่ค่ะโรงเรียนกกตูมวันนี้ปิด ปิดราชการเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ค่ะ นี่ค่ะโรงเรียนกกตูมของเรานะคะ เรียนกกตูม นี่ก็ภูกระโลนค่ะนี่ นี่ภูกระโลนของเราค่ะ ภูกระโลนนะคะ อันนี้ทางไปบ้านกกอกค่ะโอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ